ขอบคุณค่ะ นี่ ตัว swatch นะคะมี่ได้ทำไปแล้วอีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาลองให้ดูจริงๆว่าถ้าลงบนแก้มเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะอันนี้คือตัว บลัช เขานะคะ สี Happy นะ เหมือนเนื้อกระดาษสาทุกคน แต่ว่าเราต้องวนเขานิดนึง ออกมาแล้ว จะลองเป็นแบบกับนิ้วมือนะคะ เข้ม <laughs> สีชัดมาก ไม่ไหว ใช้บลัชก่อน ยังไงดีล่ะทุกคน แนะนำให้ใช้กับบลัชดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยสีกระจายตัวดีแล้วก็ไม่เป็นปื้นนะคะ สวยจัง สวยเลย ลงสี Happy เรียบร้อยนะคะ เป็น everyday ได้เลยนะ โอ้ยทุกคนสีมันน่ารักมาก จะมีความ matte นะ ช่วยเบลอรูขุมขนได้ โอ้สี Happy love เลยทุกคน